สวัสดีเพื่อนๆหัวขบวนออนทัวร์ทุกท่านครับ วันนี้หัวขบวนมีสาระดีๆสั้นๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นอะไร เพื่อนๆเคยเห็นช่องตะแกรงแบบนี้ไหมครับในรถ รู้ไหมครับว่าเป็นช่องอะไรอยู่ข้างๆพวงมาลัยใกล้ๆกับคนขับ ช่องนี้ครับ หัวขบวนจะมาพูดถึงช่องนี้นะครับ ช่องแบบนี้นะครับเขาทำมามีประโยชน์นะครับเพื่อนๆไม่ใช่เจาะไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆช่องนี้นะครับด้านในจะเป็นเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิภายในห้องโดยสาร เมื่อเวลาเราเปิดแอร์แล้วเราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 25 องศาเป็นต้นนะครับ เวลาอุณหภูมิ ภายในห้องโดยสาร ได้อุณหภูมิที่ 25 องศาแล้วเซ็นเซอร์ตรงนี้จะมีการสั่งการไปที่แอร์นะครับตัวแอร์ นะให้ทำการตัด และเมื่อมีอุณหภูมิสูงก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะสั่งให้แอร์ทำงาน นะครับ สรุปแล้วก็คือด้านหลังช่องนี้นะฮะมีตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิเพื่อวัดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารครับ อันนี้คือประโยชน์นะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นช่องใส่เหรียญใส่เงินหรือเอาไป หนีบอะไรนะครับเพื่อนๆอย่าหาอะไรทิ่มแทงเข้าไปเดี๋ยว เซ็นเซอร์จะเสียหาย ก็สรุปแล้วนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆ อาจจะยังไม่รู้ หัวขบวนนำมาบอกกล่าวกันครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อไปเราจะไปไหนทำอะไรโปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
Dum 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 da dum dum da ba da dum dum da dum dum da ba da dum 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 ba da dum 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 ba da dum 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 ba da dum dum dum.
Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday.